ขาหมูพะโล้
เตรียมโทนนะกระเทียมโทน อันนี้ก็ ผักชี อันนี้เครื่องเทศ อันนี้ก็จะเป็นคะน้า
น้ำพริกเหลือง
พริกเหลือง ถ้าไม่เหลืองใช้ไม่ได้อะ
มันสีไม่สวยไงถ้าเอาสีเหลืองๆรอแค่ไหนมันแข็ง
ปอกเป็นเม็ดเหรอพี่
ปอกใช่ ต้องถามหลวงพ่อนี่วิธีการ เอาปอก มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้คือวิธีการล้างผักนะฮะ
ใช่ครับ นี่คือขาหมูที่ล้างแล้วอาจจะ นี่ระหว่างที่อะไรวะ Oh no! เดี๋ยวรอเดี๋ยวค่อยเผาแล้วเรามาเตรียมทำน้ำจิ้มก่อนนะแล้วก็ ว้าว หั่นพริก ใส่ลงไปแล้วจะปั่น นี่เราจะใส่กระเทียมลงไปเลย ใส่ไปพอประมาณ สัก5 หัวประมาณนี้ ก็จะปั่น อันนี้เราใช้เป็นกระเทียมโทนนะเพราะว่ากระเทียมเล็กเราขี้เกียจแกะกระเทียมไทยเราหาไม่เจอ ใช้เป็นกระเทียมโทนแทน ผงนัว น้ำตาลนิด เดี๋ยวค่อยไปชิมอีกทีนะอันนี้ปั่นให้มันละเอียด จะทำการปั่น โอเคเก็บประมาณนี้ กำลังดีสวยงาม จะปรุงรสให้มันออก เปรี้ยวๆหวานๆนิดหน่อยโอ้รู้ไปเลยเลย ใส่น้ำส้มไปประมาณนี้ หน่อยนึง Oh no! เราจะย่างเผาขนหมูก่อนนะ หนักคีบได้ คลิปนี้จะย้ายครัวบ่อยนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูย่างเอง เฮ้ย โอ้โหไม่ปรุงเลย
คนย่างจะเลอะๆนิดนึงนะต้องเตรียมให้มันอาบน้ำ
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no.
อันนี้เป็นหมูที่เราไปย่างแล้วนะ มันจะดำๆดาวเอามาขูดออกแล้วก็ล้างมัน มันไม่ไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะ เพราะว่าขูดได้ นะขูดมันก็จะออกแล้ว ทีนี้ไปย่างเอาขนอ่อนมันออกแล้วก็ ให้เนื้อมันแข็งๆขึ้นนิดนึงแล้วประมาณนี้พอละ ก็เราจะเอาไป ต้ม อันนี้เราตำพริกกระเทียมพริกกระเทียม พริกอะไรพริกไม่ใช่พริกกระเทียม กระเทียมพริกไทยแล้วมาชีเสร็จแล้ว นี่ แล้วก็ใส่หม้อ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ตามด้วยน้ำตาลเปี๊ยบ
น้ำตาลปิ๊บเลยนะ
ใส่ลงไปในหม้อเลย จริงๆจะใส่น้ำมันผัดกับ อันนี้ให้หอมก่อนก็ได้แต่ว่า เราไม่เน้นอ้วนไง เราแบบขาหมูคีน
ขาหมูคีน ขาหมูที่ไหนวะคีน
อ้าวลืมเปิดแก๊ส โอ้โห ตาหนูจะทำให้พ่อกับแม่จุดเตาให้นะลูกอย่าจุดเองนะอันตราย นี่เราก็น้ำเริ่มปุดๆแล้วเดือดแล้วใส่เลย ใส่อุ้ยโคกหล่นอุ้ยอุ้ย โอ้โหหมดแล้ว ไม่ใช่
Oh no!
ใส่น้ำตาลไปก่อน นี่เราต้มขาหมูขาวก็ใส่น้ำตาลไปประมาณนี้ อันนี้ใส่ไปคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยชิมอีกทีหนึ่งแล้วก็ปรุง ว้าว อันนี้ไม่รู้ว่าสูตรคนอื่นทำไงว่าแต่สูตรของเรา ใส่ซีอิ๊วดำไป ตามด้วย ซีอิ๊วขาวเอาแบบเอากลิ่นก่อน 2 3 5 6 7 8 9 10มันเดือดนิดนึงก่อนแล้วเราค่อยใส่หมูลงไป นี่ น้ำเราเริ่มจะเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเพิ่มแล้วก็ใส่ นี่ใส่น้ำแล้ว น้อย แล้วก็
เครื่องเทศอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ย ชินามอนภาษาไทยเรียกว่า เปิดกั๊ก อบเชยอบเชย อยากให้รสชาติมันเข้มข้นอีกหน่อยหนึ่ง ส่วนซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เรียกว่าอะไรคากิ จะเป็นคากินี่คือขาหมูที่เราไปเผาเมื่อกี้นี้หนังมันจะตึงๆเนี่ย ใส่ลงไป จับ แล้วก็ เปิดไฟเบา เรียบร้อยรอไปประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง Oh no! ไม่ใช่รอเล่น มาแล้วนะครับเราจะรอมา 4-5 ชั่วโมงได้ขาหมูของเรา เรียกว่านุ่ม ส่วนที่อร่อยที่สุด
อืม
โอ้โห นี่
อืมลอง เป็นไง
ข้าวสวยต้องมาจริงๆ
อืม
เนื้อ นี่
อื
เนื้อ
ม
เห็นเนื้อไหม
อืม
จุ่ม
ไกลไป
อันนี้กินได้นะเพราะว่าทำกินคนเดียวไม่เป็นไร น้ำจิ้มแยกไปแล้วอันนี้เป็นที่เหลือในหม้อ
อืม อืม อืม
แค่นี้แล้วกัน ฝากติดตามฝากกดติดตามกด
อืม
Subscribe ด้วยนะครับ โอ้ยยังไม่มี YouTube อันนี้ในเฟซในเพจนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ